สวัสดีค่ะ มาแล้วลูกๆบ้านนี้ ลูกๆหมูทั้งหลายมาแล้ว ใบตองดูอะไรคะ ใบตอง ดูอะไรลูก หืม ใบตอง อุ้ยหาปากกว้างเลย ขนุน ข้าวเหนียว น้ำข้าว รายงานตัว ข้าวปั้น คอยสังเกตลูกนะคะว่า ใครเป็นยังไงบ้างนะคะคอยสังเกตทุกวัน น้ำข้าวพ่อใหญ่ไม่ใช่ไม่ใช่พ่อใหญ่พูดผิด สมชายดูใจมันใจหาพ่อใหญ่นะคะใจหาพ่อใหญ่ กะลาม ก็เลยปากก็เลยเอ่ยขึ้นว่าคำว่าพ่อใหญ่นะคะใจคิดถึงพ่อใหญ่ปากก็เลยไปตามพ่อใหญ่แต่เรียก ชื่อผิดนะคะก็คือสมชายนะ ชอบหัวชนกันลูกบ้านนี้ไม่รู้เป็นอะไรนี่ ไม่รู้เป็นอะไรชอบหัวชนกันนี่ ให้ความรักกันด้วยการเอาหัวชนกันนะคะ กินน้ำกันหน่อยลูก น้ำเปลี่ยนทุกวันนะคะ น้ำที่เนี่ยจะเปลี่ยนทุกวันเลยให้พวกเขา เดี๋ยวแม่เกงจะ ไปดูเครื่องกรองน้ำอีกทีหนึ่งนะคะว่า จะทำสองชั้นยังไงนะคะแต่เคนยังไม่มารอถามเคนก่อนว่าทำเครื่องกรองน้ำใส่สองชั้นยังไงแบบไหนนะคะเดี๋ยวถามเคนก่อนให้เคนมาก่อนนะคะเดี๋ยวก็จะได้ไปดูเครื่องกรองน้ำ ลูกๆเป็นกันเยอะก็เป็นห่วงนะเรื่องกินน้ำแต่หมอบอกว่าถ้าเขากินน้ำมากก็ไม่น่ามีอะไรนะคะแต่นี่เขาอาจจะกินน้ำน้อยด้วยคุณหมอบอกนะคะ วันนี้นะคะแม่เกียงก็ได้โทรคุยกับทางโรงพยาบาลทีนี้ทางโรงพยาบาลบอกว่ากำลังตรวจสุขภาพน้องอยู่นะคะก็เลย รอให้หมอแจ้งมาอีกทีนะคะว่าเช้านี้พ่อใหญ่เป็นยังไงบ้างหลังจากการผ่าตัด ดีขึ้นไหมนะคะก็ยังไม่รู้ผลนะคะ แต่ที่รู้ผลก่อนหน้านี้ก็คือพ่อใหญ่ผ่าตัดเรียบร้อยแล้วฟื้นตัวดีแล้วนะคะ ก็รอให้คุณหมอตรวจสุขภาพก่อนเนาะเดี๋ยวจะได้ มาแจ้งให้พ่อแม่ได้ทราบกันนะคะว่า พ่อใหญ่เป็นยังไงบ้างนะคะทุกคนก็ห่วงพ่อใหญ่ ผู้ใหญ่นี่เขาเป็นแมวที่มีเสน่ห์นะหน้าตาเขาน่ารักมากเลย หน้าตาเขาน่าเอ็นดูมากเลยอะ่ะ หมอบอกว่าเขาเป็นแมวพันธุ์ด้วยพ่อใหญ่เขาเป็นแมวพันธุ์ เนี่ย เขาน่าสงสารเนาะเขาไม่น่าเป็นแมวจรอะ ก่อนหน้านี้ไม่รู้เขาใช้ชีวิตยังไง แต่แปลกนะ หมาแมวอ่ะอยู่ที่ลำบากไม่เจ็บไม่ป่วยแบบนี้นะคะ ถ้าอยู่ที่พออยู่ที่สบายอ่ะการเจ็บป่วยก็เกิดขึ้นไม่รู้เป็นเพราะอะไร ใบบุญนอนนะคะเนี่ย ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะคะแต่ก่อนนั้นเขาลำบากตากตำมาตั้งหลายปีพ่อใหญ่อ่ะ พอมาอยู่ดีกินดีหน่อยก็ เป็นนิ่วซะงั้น <laughs> แปลกมากเลย แต่ก่อนนี่กินน้ำคลองน้ำอะไรสกปรกน้ำอุ้ยน้ำสกปรกมากแต่ก่อนนี่ก็กินกันอะ สกปรกกว่าบ้านเราตั้งเยอะนะคะของบ้านเรานี่เป็นน้ำกรองนะแต่เขากินน้ำคลองนะแต่ก่อนเนี่ยน้ำที่คนล้างจานทิ้งอะไรอย่างเงี้ยน้ำสกปรกนะคะที่เขากินกันอะแต่เขาก็ไม่เป็นอะไรนะ กินน้ำสกปรกแต่ไม่เป็นไร แต่มาอยู่ดีกินดีกับเป็นนู่นเป็นนี่แปลกมากๆเลย ใช่ไหมแตงกวาแตงกวาใช่ไหม แตงกวาก็แมวพันธุ์ เนี่ยกลุ่มเดียวกับพ่อใหญ่ ไหนดูซิมีใครเป็นยังไงบ้าง ไผ่ทอง ดวงเดือน ป้ากล้วยเป็นไงบ้างลูกเป็นไงบ้าง น้องๆไปไหนกันหมดน้องๆหายไปไหนกันหมดลูก ป้ากล้วยเอ้ย อ๋ออยู่นี่กันเอง ครับชินจังเวลาเขาเห็นแม่เขาจะใช้ส่งเสียงใช้เสียงเรียกปลาทู ปลาทูเอ้ย เข้ากล้อง จ๋า หาวเหรอคะเฮงเฮงหาวเหรอคะ ชีต้า สามสายมาละสามสายมาละเดินมาโน่นละ ขวัญใจพาน้องเดินมาละ เป็นไงสบายเลยใช่ไหมข้าวเจ้าฮะอยู่นี่สบายเลยใช่ไหมลูก อย่าทะเลาะกับใครเขานะรู้ไหม นอนเป่าพัดลมไอเย็นน่ะเย็นสบายเลยตรงเนี้ยเห็นไหม พัดลมไอเย็นเย็นสบายเลยโอ้นอนสบายเลยเหรอลูก โอ้ ข้าวเจ้านอนสบายเลย ไม่ต้องมาทะเลาะกับใครเขาแล้วนะลูกนะอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้นี่ เห็นแต่หางแตงโมเนี่ยแตงโมเห็นแต่หาง ไม่ต้องไปทะเลาะกับใครแล้วนะลูกรู้ไหม นอนอยู่ตรงนี้แหละนะคนเก่งของแม่ มาแล้วมาแล้วตามมันออกมาแล้ว ตามมันออกมาแล้ว มามามา มามามาเร็ว เด็กน้อยสายลม สายลมตัวน้อยของเรา สายลมเอ้ยจ๋าตัวน้อยของแม่ลูก เด็กน้อย ตัวเล็กเหมือนกับดวงเดือนเลยนะคะสายลมอ่ะ ไม่รู้ว่าเขาจะหุ่นแบบดวงเดือนหรือเปล่าไม่อ้วนกับเขาสักทีหนึ่ง แต่สายฟ้าเนี่ยโอ้โหตัวใหญ่มากสายฟ้า สายฝนยังเล็กกว่าสายฟ้าอีกนะคะสายฟ้าตัวใหญ่มาก วันนี้ลูกๆก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะคอยดูสุขภาพลูกๆอยู่สำรวจลูกๆอยู่ว่าแต่ละคนเป็นยังไงเดี๋ยวไปสำรวจรุ่นใหญ่ก่อน ข้างนอกก่อนนะอยู่ตรงนี้กันนะเดี๋ยวแม่ไปดูข้างนอกก่อนซิว่ามีใครเป็นอะไรบ้างไหมไปสำรวจก่อนเมื่อเช้าก็ดูทีนึงแล้วนะคะ เมื่อเช้าเดินสำรวจแล้วตื่นมาตอนเช้าก็เดินสำรวจลูกๆก่อนแล้วนะคะ ถ้าคนไหนนอนผิดปกติ มีท่าผิดปกติก็จะต้องรีบไปหาหมอนะคะ อย่างเช่นพ่อใหญ่เนี่ย ดีนะที่เขาแสดงให้เราเห็นไวถ้าช้ากว่านี้พ่อใหญ่อาจจะแย่นะคะ ดีที่แบบว่า แม่เกียงมองไปเห็นพ่อใหญ่นอนผิดปกติแม่เกียงก็รีบเข้าไปหาลูกเลยนะคะ พอเห็นปุ๊บแม่เกียงก็เอาไปโรงพยาบาลเลย ดีที่เจาะฉี่ออกทันนะคะถ้าเจาะฉี่ออกช้ากว่านี้อาจจะหนักเลยนะคะ เจาะฉี่ออกทันก็ไปโรงพยาบาลใกล้บ้านให้เจาะฉี่ออกมาแล้วพอ เห็นคลิปตอนเย็นนะคะพ่อใหญ่ลิ้นออกนะคะ แม่เกียงก็รีบเลยรีบป้อนข้าวพิเศษเสร็จแล้วก็รีบคว้าอุ้มพิเศษ ให้หลานพาไปเลยนะคะ พาไปย้ายโรงพยาบาลพ่อใหญ่ทันทีเลยรอไม่ได้นะคะ แต่ยังดีที่เอาไปโรงพยาบาลใกล้บ้านก่อนแล้วทำให้พ่อใหญ่อะ ได้เจาะเอาอันนี้ออกก่อนเอาฉี่ออกก่อนนะคะ เพราะว่าเขาฉี่ไม่ออกแล้วทำให้ค่าไตขึ้นสูงเหมือนกับว่ามันรวนกันไปหมดนะตอนที่เขาไม่สบายอ่ะมันรวนกันไปหมดตอนนี้ค่าไตก็ลงปกติค่าหัวใจไม่ใช่ค่าตับค่าหัวใจค่าตับไม่มีอะไรหัวใจก็ลงปกติแล้วนะคะ หัวใจก็ปกติ ค่าตับไม่มีปัญหา ตอนแรกก็คือค่าไตขึ้นสูงหัวใจโตนะคะมันก็เหมือนรวนไปหมดเลยนะคะตอนแรกตอนนี้ก็ดีแล้วนะคะเดี๋ยวรอให้คุณหมอโทรมานะคะตอนนี้คุณหมอกำลังตรวจสุขภาพพ่อใหญ่อยู่นะคะ เด็กน้อยร้องเหรอลูกมามามาโอ้มาลูกมามามาหาแม่หาแม่นะคะ จ้า เด็กน้อยน่าสงสารจังเลยลูก สายลมน้อยโอ้น่าสงสาร ไปไหนมาคะ สายจ้า ไปไหนมาคะลูก ไปไหนมาคะ จ้า <laughs> อุ้มก็ไม่ค่อยได้อุ้มก็ไม่ค่อยได้นี่ อ่ะไปไปเดิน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  ผอม ผอมมากเลย คงเป็นช่วงยืดตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจ ลุงปุ้นลุงปุ้นครับ ลุงปุ้นนอนอยู่นี่ลุงปุ้นเอ้ย ลุงปุ้น อันนี้ใครนอนเนี่ยดูท่านอนสิโอ้โหอลางช่างเลย ไม่รู้ใคร เดี๋ยวดูหน้าสิ โอ้ น่าจะเป็นไอ้เจ้าแสงเทียนลูกผู้ชายเจ้าแสงเทียน ลุงปุ้นเป็นไงลูกเป็นไงลูกโอ้ สบายดีแม่ สบายดีแม่ไม่ต้องห่วงครับ ลุงปุ้นสบายดีครับ อากาศเริ่มร้อนอีกแล้ววันนี้แต่ก็มีลมอยู่นะแต่ก็ร้อน อ่ะ ลุงปุ้นสบายดีครับ ตามแม่ไปทุกที่ วันนี้ก็สำรวจลูกๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกท่านที่รักและเมตตาน้องๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ